ท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ฟังรายการสวัสดีคุณวิชาญครับ
ครับเมื่อวานท่านผู้ว่าลงไปสำรวจนะครับ เกาะหนูเกาะแมวดูเรื่องของความปลอดภัยดูเรื่องของการท่องเที่ยวเมื่อวานบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ครับก็ขอ อนุญาตเรียนท่านผู้ฟังรายการนะครับทุกท่านว่า เมื่อวานเนี่ยก็มีภารกิจอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือ ไปดูเรื่องของการขนถ่ายสัตว์น้ำ ที่ มีการจับสัตว์น้ำในทะเลฝั่งของเรานะฮะเพื่อที่จะ ถ่ายขึ้นเรือมาแล้วก็เข้าสู่ แพปลานะฮะอันนี้ก็เป็นภารกิจ ที่หนึ่งนะครับภารกิจที่สองก็จะไปดู เส้นทางนะฮะที่ มีการใช้ พื้นที่ทางน้ำในการเข้าออกนะครับแล้วก็ เรื่องที่สามก็ไปดูเกาะหนูเกาะแมวนะฮะ ว่า มี เส้นทางอย่างไรนะครับก็ปรากฏว่า ใน เรื่องที่สามเรื่องเกาะหนูเกาะแมวก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวในกลุ่ม ที่ กระทัดรัดนะครับแล้วก็สามารถไปแบบครอบครัวได้แล้วก็เดินทาง ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะฮะประมาณสัก15นาทีก็ถึงแล้วนะครับ แต่เมื่อวานนี้โชคดีคุณวิชาญท่านผู้ฟังครับ อากาศดีนะครับแล้วก็คลื่น ลมไม่แรงนะเพราะผมออกไปช่วงเช้าทะเลเรียบมากนะฮะทะเลเรียบมากแล้วก็ไปถึง เกาะหนูนะฮะเกาะหนูก็ได้เดินขึ้นไปสำรวจที่บนเกาะนะครับปรากฏว่าเราก็มีลานโขดหินที่สวยมากนะเป็นสีชมพูสวยมากเพราะว่ามันหันไปทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับก็รับกับแสงแดดก็คือรับแสงพระอาทิตย์พอดีนะครับแล้วก็ผมก็เดินขึ้นไปสำรวจข้างบนนะก็เป็นเส้นทาง ที่สามารถเดินไปชมวิวจุดข้างบนได้นะครับก็เดินสบายมากนะครับถ้าท่านสามารถที่จะเดินในทางเรียบสะดวกเนี่ยก็สามารถเดินขึ้นไปได้แล้วก็มีเส้นทางเดินคล้ายๆเดินป่าคุณวิชาญ คิดว่าคุณวิชาญคงจะเคยขึ้นไปนะฮะ
ครับ ครับท่านผู้ว่าครับเคยไปครับ
ครับก็ หลังจากนั้นก็มาทดลองดู กีฬาทางน้ำนะครับก็ มีนักท่องเที่ยวนะฮะที่ลงไปนะครับก็ ใช้พายเรือคายักนะครับหรือว่า มีเรือคายักแต่ว่าไม่พายก็สามารถที่จะนั่งโดยมีเรือหัวโทงนะครับหรือเรือกอและเนี่ยก็ลากชมวิวในรอบเกาะก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับนอกจากนั้นผมก็เอา กีฬา SUP board ไปลองเล่นดูนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะพาย ได้นะฮะระยะทาง เข้าจากฝั่งออกไปที่เรือใหญ่ก็สามารถพายได้คลื่น เงียบมากนะฮะก็สามารถเล่นกีฬาทางน้ำได้หลายกิจกรรมนะก็สามารถที่จะ แนะนำนักท่องเที่ยวที่ชอบในเรื่องของทะเลนะครับแล้วก็ลงไป สัมผัสกีฬาทางน้ำอันนี้ก็น่าสนใจนอกจากนั้นเรามีทหารเรือนะครับทัพเรือภาค 2เนี่ย ก็มีการจัดแข่งเรือใบนะครับเรือใบ มี2รุ่นด้วยกันนะครับก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ของเราแข่งได้และเรามีหาดทรายที่สวยงามนะครับนอกจากนั้นผม ไปที่เกาะแมวนะฮะเกาะแมวก็จะมี จุดดำน้ำนะฮะเพื่อที่จะดูปะการัง รอบเกาะแมวนะฮะก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเมื่อวานที่ลงไป ดูนะครับก็ใช้ดำผิวน้ำนะฮะผิวน้ำสามารถที่จะใช้ดำได้ไม่เหนื่อยมากแล้วก็ขึ้นเรือกลับมาทานอาหาร บนฝั่งนะครับก็สามารถที่จะใช้เวลาสั้นๆได้ประมาณครึ่งวันครับอันนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับคุณวิชาญครับ
ครับครับ ครับครับท่านผู้ว่าครับการบุกเบิกท่องเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวเนี่ยต้องชื่นชม ทาง มหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยสงขลาโดยเฉพาะท่านรองอธิการรองดอนเนี่ยนะครับในการทำเรือให้สวยงามในการรวบรวม เรือประมงของคนหัวเขาแดงมาทำท่องเที่ยว ชุมชนที่เราเห็นภาพอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยจัดระบบระเบียบให้มีชูชีพให้มีความปลอดภัยอย่างเป็นระบบทำท่าเรือ ที่ใกล้ๆแพขนานยนต์สงขลาเนี่ยเป็นแนวความคิดของมทรศรีวิชัยรองอธิการบดีที่ชื่อรองดอนนะครับซึ่งอันนี้ต้องผมคิดว่าถ้าท่านผู้ว่า นัดพูดคุยหรือว่าหารือกับทางมทรศรีวิชัยก็สามารถที่จะต่อยอดพัฒนาท่องเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวให้มันได้มาตรฐานให้มันเติบโต ให้มันมีการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปได้เนี่ยท่านผู้ว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างเรื่องการต่อยอดต่อไปครับ
คือในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเรามีทรัพยากรอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้เราก็ สามารถที่จะร่วมกันในทุกภาคส่วนรวมทั้งมหาลัย ราชมงคลศรีวิชัยด้วยนะครับนอกจากนั้น ก่อนนี้เนี่ยทาง จังหวัดร่วมกับทางกรมประชาสัมพันธ์และประชาสัมพันธ์จังหวัดเราก็มีการ จัดแข่งขันให้มีการทำหนังภาพยนตร์สั้นนะฮะ ก็มีเรื่องเกาะหนูเกาะแมวเนี่ยที่มีนักเรียนมทรเนี่ย ส่งเข้าประกวดก็ได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลหลายรางวัลด้วยนะครับทั้งรางวัลภาพยนตร์ แล้วก็ยังมี ได้รับรางวัลมากที่สุดในเรื่องของเทคนิคการตัดต่อในเรื่องของเสียงในเรื่องของ ผู้แสดงและก็ในเรื่องของการเล่าเรื่องนะฮะก็วันนั้นน่าจะได้สัก5รางวัลในเรื่องเดียวนะของมทรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวในขณะเดียวกันเนี่ย ในเรื่องการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับแล้วก็จะมีเกาะหนูเกาะแมวมีหาดชลาทัศน์มีแหลม มีหาดสมิหลานอกจากนั้นก็จะมีฝั่งสิงหนครก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสามารถเที่ยวได้เลยนะครับ2วัน เต็มๆนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ขณะนี้ทางผมนะครับแล้วก็ทางจังหวัดเนี่ยได้พูดได้มีการจัดทำในเรื่องของความปลอดภัยนะครับนอกจากความปลอดภัยแล้วเนี่ย ก็จะต้องให้ ข้อมูลกับพี่น้องชนในพื้นที่นะครับทั้ง ฝั่งของอำเภอเมืองและฝั่งของสิงหนครนั่นก็คือในเรื่องของการดูแล สถานที่ท่องเที่ยวให้มีความสวยงามรวมทั้งสิ่งสาธารณประโยชน์ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราได้ก่อสร้างประติมากรรมเศียรพญานาคนะครับเรามีจุดเช็คอินและในขณะเดียวกันเราก็ได้ สิ่งเหล่านี้มันก็จะมีอุปกรณ์ในการติดตั้งนะเราก็ตอนนี้ก็ขอความร่วมมือทาง ส่วนราชการนะครับโดยเฉพาะทางเทศบาลเนี่ยได้ช่วยดูแลแต่ทั้งนี้เนี่ยพี่น้องชนต้องช่วยดูแลทรัพย์สินเหล่านี้ด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าทรัพย์สินเหล่านี้ใครจะทำอะไรก็ได้นะฮะปรากฏว่าเรามีทรัพย์สินมากมายที่ สูญหายจากการ ถอดเอาไปซึ่งเป็นสิ่งที่ทางเรากำลังกวดขันนะครับแล้วก็ที่อยากจะบอกพี่น้องชนก็คือเราติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทั้งหมดนะครับท่านกระทำสิ่งใดที่เป็นการ ทำลาย สิ่งสาธารณประโยชน์เหล่านี้นะครับท่าน กำลังกระทำความผิดตรงนี้อยากจะบอกนะครับพี่น้องชนเพราะว่าทรัพย์สินเหล่านั้นคือทรัพย์สินที่ทางราชการไว้ใช้บริการประชาชนนะก็อยากให้นอกจาก ท่านจะต้องช่วยดูแลรักษาแล้วเนี่ยการกระทำเหล่านั้นเป็นการกระทำความผิดและการกระทำต่อทรัพย์สินของรัฐเนี่ยมีโทษถึง2เท่านะครับนะฮะอันนี้ก็อยากจะบอก
ครับ ครับ
แล้วก็เชิญชวนพี่น้องชนว่าเราต้องดูแลรักษาด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้เกิดนะครับในบ้านเมืองต่างๆที่ มาหลายที่แล้วสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดเลยนะครับแต่ว่าที่นี่ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับว่าเราจะใช้วิธีอย่างนั้นในการได้มา ซึ่งทรัพย์ที่นำไปขายเป็นเงิน แลกเปลี่ยนเป็นเงินแล้ว นำทรัพย์สินที่เป็นสาธารณะของทางราชการเนี่ยเป็นสิ่งที่นอกจากผิดกฎหมายแล้วเป็นสิ่งที่ชาวเมืองไม่ควรทำนะอยากจะบอกประชาสัมพันธ์ไปด้วยครับ
ครับผมท่านผู้ว่าครับเป็นไปได้หรือไม่ที่เกาะหนูนะครับ สามารถที่จะทำทางเดินรอบเกาะพัฒนาต่อยอดหรือว่าทำแพเทียบเรือให้มันได้มาตรฐานเพื่อความปลอดภัยบริเวณหน้าผาสีชมพูเพื่อให้คนขึ้นไปชมไปถ่ายภาพได้เป็นไปได้หรือไม่ครับท่านผู้ว่าครับถ้าทำโครงการแบบนี้
ตัว เรื่องของเกาะเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาที่เราจะเข้าไปใช้แต่ว่าในสิ่งก่อสร้างที่เราจะ จัดทำยื่นลงไปในทางน้ำเนี่ยก็จะต้องให้หน่วยงานที่ดูแล ทางชายฝั่งและทะเลเนี่ยจะต้องมาดูในเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบแค่นั้นเองครับเพราะว่าการกระทำที่เราทำลงไปเนี่ยก็ให้ถูกกฎหมายด้วยถามว่าทำได้ไหมกฎหมายเราเขียนขึ้นมาเราก็ปฏิบัติ ผมคิดว่าตรงนี้จะไม่เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับเพียงแต่ว่าหาเจ้าภาพที่จะต้องมารับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ให้ชัดเจนครับ
ครับผมท่านผู้ว่าครับสงขลามีการหารือเรื่องของเรือสำราญที่จะแวะจอดที่สงขลาเพื่อพานักท่องเที่ยวที่มากับเรือสำราญขึ้นฝั่งสงขลาท่องเที่ยวที่สงขลากระจายรายได้ที่สงขลาเนี่ยความเป็นจริงเรื่องนี้ในอนาคตเนี่ยเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนสงขลาเตรียมการถึงไหนแล้วครับท่านผู้ว่าครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยนอกจากเราได้เสนอโครงการไปแล้วนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนของ คณะกรรมการภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยนี้ก็ได้จัดทำรายละเอียด ในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เพื่อที่จะ สามารถที่จะให้ดำเนินการหรือว่าเกิดขึ้นโดยเร็วนะครับเพราะว่าเป็นการมองเห็นถึงศักยภาพของพื้นที่ จังหวัดสงขลานะครับที่เรามีแหล่งท่องเที่ยวในขณะเดียวกันเราก็มี มรดกในพื้นที่นะครับที่สามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมได้นอกจากนั้นเรายังมี อาหารที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้นะครับแต่ที่สำคัญก็คือเส้นเรือเขาเดินผ่านทางจังหวัดสงขลาอยู่แล้วและต้องการที่จะหาที่จุดพักระหว่างทางนะฮะการเดินทาง ที่ผ่านมาเนี่ยมันเดินทางค่อนข้างไกลแล้วก็ถ้ามีจุดพักที่จังหวัดสงขลาก็จะเป็นจุดที่เหมาะสมเพราะว่ามีเวลามีสถานที่ ที่จะมาสามารถรองรับได้ตอนนี้ก็อยู่ที่เราจะขับเคลื่อนในเรื่องโครงการท่าเทียบเรือแล้วก็ เส้นทางที่จะนำนักท่องเที่ยวขึ้นมาจากฝั่งบนฝั่งนะฮะเพราะว่าจุดเรือขนาดใหญ่นี่ก็จะจอดอยู่ด้านนอกในขณะเดียวกันก็มีกฎกติกาในการเดินเรือว่า การให้นักท่องเที่ยวจากเรือใหญ่ลงเรือเล็ก ครั้งละประมาณสัก200คนเนี่ย ต้องมีเรือขนาดไหนกี่ลำแล้วก็จะต้องห่างจากฝั่งประมาณสัก ไม่เกิน 1,000 เมตรอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะมีกฎกติกาในการเดินเรือเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราได้เตรียมข้อมูลแล้วก็เราได้ดำเนินการเพื่อที่จะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับก็คิดว่าการวางแผนเป็นไปด้วยความคืบหน้านะครับถ้ามีสิ่งใดชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือว่าจะเริ่มคิกออฟกันเมื่อไหร่ก็คงจะต้องสร้างความรับรู้ให้กับชาวเมืองมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอาคารร้านรวงต่างๆครับ
ครับผมท่านผู้ว่าครับสักนิดหนึ่งท้ายรายการท่านผู้ว่าผลักดันเสน่ห์สงขลาประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาแหล่งท่องเที่ยวสงขลาอาหารเมืองอาหารเมืองสร้างสรรค์อาหารออกไปเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาสงขลามีข่าวความเสียหายเรื่องของธุรกิจสีเทาเรื่องของนักการพนันสีเทาเรื่องของนักการเมืองสีเทา เรื่องของการเชื่อมโยงกับธุรกิจผิดกฎหมายไปกลบเสน่ห์สงขลาของท่านผู้ว่า มากทีเดียวเลยเนี่ยท่านผู้ว่าจะใช้โอกาสนี้ในการเขาเรียกว่า แก้ปัญหาสีเทาต่างๆในจังหวัดสงขลาอย่างไรบ้างช่วยบอกพี่น้องประชาชนคนสงขลาหน่อยครับ
คืออย่างนี้ครับในการ ขับเคลื่อนนะฮะขับเคลื่อนของทางจังหวัดสงขลาเนี่ย ทางผมเนี่ยก็ได้ดู ข้อมูลมาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่วางหลักไว้ของประเทศว่าประเทศเขาวางหลักไว้ยังไงนั่นก็คือในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาตินะครับในขณะเดียวกันการพัฒนาก็มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพอมาเมื่อมาดูจังหวัดก็จะมีการทำงานร่วมทั้งภาครัฐเอกชนก็มีแผนพัฒนาจังหวัดผมก็เลยทั้งหมดนี้นะผมก็เขียนออกมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนซึ่งมี4ด้านด้วยกันคุณวิชาญก็ได้ยินแล้วด้านที่3คือด้านความมั่นคงด้านความมั่นคงเนี่ยมันเหนือกว่าธุรกิจต่างๆที่ผิดกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงนะครับรวมทั้งการที่ ผู้ที่กระทำการใดที่เหนือกฎหมายหรือว่าข่มเหงรังแกพี่น้องชนอันนี้มันอยู่ภายใต้ความมั่นคงทั้งหมดนะฮะแต่ความมั่นคงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำ หนักกว่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราพูดก็คือในเรื่องของผู้มีอิทธิพลในเรื่องผู้กระทำผิดกฎหมายอาชญากรอาชญากรรมนะฮะและการกระทำลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยมันเป็นสับเซตของความมั่นคงทั้งหมดนะคุณวิชาญฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ใช้ตัวใหญ่เนี่ยนะเป็นผู้ที่ดำเนินการขับเคลื่อนนะฮะ ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ดำเนินการแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปล่อยปละละเลย มาในแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดำเนินการไปแต่ละเรื่องไปนะครับเพื่อที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายเพราะกฎหมายมีไว้เพื่อที่จะให้บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อยประชาชนไม่รับการกระทบกระทั่งกันการดำเนินการใดก็ดำเนินการได้ในสิ่งที่กฎหมายให้สามารถดำเนินการได้แต่ไม่ได้หมายความว่าดำเนินการแล้วไปกระทบสิทธิบุคคลอื่นซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องนะครับนอกจากนั้นเนี่ย
ครับ
พี่น้องประชาชนก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องดูแลในสิทธิ์ของเรานะฮะแล้วก็ในสิทธิ์ในส่วนสาธารณะที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นเราก็ต้องเป็นหน้าที่ของพลเมืองที่ต้องดูแล สิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับนอกจากเราจะไม่ทำให้มันเสียหายหรือสูญหายแล้วเรายังต้องช่วยกันรักษาด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมวางหลักไว้ในเรื่องของด้านความมั่นคงนะครับความหมายไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องดำเนินการอะไรให้เสร็จภายใน1วันหรือ2วันหรือประเดี๋ยวประดาวถ้าเราคาดหวังว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องดำเนินการให้เสร็จประเดี๋ยวประดาวมันไม่ยั่งยืนนะครับ
ครับ
มันจะต้องดำเนินการแล้วก็วางว่าปัญหามันอยู่ส่วนไหนอย่างไรนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องใช้ชาวเมืองนี่แหละครับ
อืม
ที่จะต้องจัดการนะเราจะให้คนที่กรุงเทพมาจัดการให้เราเอาเรื่องราวต่างๆเข้าไปที่กรุงเทพแล้วคิดว่าทุกอย่างมันจะเสร็จสำเร็จเรียบร้อยไม่ใช่หรอกครับมันอยู่ที่ชาวเมืองนะครับที่จะต้องช่วยกันดู
ครับ
ช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงอะไรต่างๆในขณะเดียวกันช่วยกันดูด้วยไม่ได้หมายความว่าถ้าสิ่งไหนที่
ครับ
ดูแล้ว มันอาจจะไม่ค่อยจะดียังไงเราก็ช่วยกันนิ่งเงียบอันนี้มันก็ไม่ใช่หรือพอมีกระแสแล้วเราก็ช่วยกันพูดแล้วสักระยะหนึ่งเราก็ช่วยนิ่งเงียบอันนี้มันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นการจัดการในเรื่องความมั่นคงการจัดการในเรื่องความยุติธรรมสิ่งที่เราต้องมีก็คืออคติสี่คุณวิชาญ
ครับ
ก็คือรักโลภโกรธหลงมันต้องไม่เข้ามาแทรกแซงนะครับสิ่งที่เรา
ครับ
ไม่ทำเพราะอะไรเพราะกลัวอันนี้ก็คืออยู่ในอคติสี่ไม่ทำเพราะความกลัว ไม่ทำเพราะอะไรไม่ทำเพราะความรัก ไม่ทำเพราะความหลงอันนี้ก็มีมันมีอยู่แค่นี้สิ่งที่เราจะต้องจัดการก็คือเราจะจัดการกับรักโลภโกรธหลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้มันอยู่ได้นะเพราะว่าก็ขอชาวเมืองว่าเราต้องมีสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องให้ใครหรือเราจะต้องให้คนภายนอกมาจัดการสิ่งเหล่านี้เราต้องจัดการในบ้านเมืองของเราเองนะครับแล้วมันจะง่ายที่สุดครับเพราะฉะนั้น
ครับ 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 ครับ
คนบุคคลที่กระทำในสิ่งเหล่านี้แล้วก็รู้อยู่ว่าการกระทำเหล่านี้มันหมิ่นเหม่ต่อ กฎหมายบ้านเมืองมันก็ต้อง ทำในสิ่งที่มันต้องถูกต้องบ้านเมืองบ้านเมืองก็จะได้ขับเคลื่อนแล้วก็บ้านเมืองก็จะได้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้พี่น้องชนรวมทั้งดึงดูดทรัพยากรหรือว่าบุคคลต่างๆมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็สร้างมูลค่าจากทรัพยากรที่เรามีครับ
ครับขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านด็อกเตอร์นะครับวันนี้ด็อกเตอร์แล้วนะครับด็อกเตอร์โชตินรินทร์เกิดสมเชื่อมั่นในความเป็นนักบริหารเชื่อมั่น ในความเป็น ด็อกเตอร์เป็นดุษฎีบัณฑิตของท่านในการนำพาจังหวัดสงขลานะครับขอบคุณท่านผู้ว่าโชตินรินทร์เกิดสมมากๆสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ